ชาวราศีมีนทุกท่านวันนี้ เราก็กลับมารับฟังกับช่องของเรา อีกครั้งนั่นก็คือช่องของ ต้นไทรใหญ่ให้โชคชาวราศีมีน ในช่วงนี้เราจะมาพูดถึงในช่วงที่ท่าน ทำงาน อยู่ในช่วงนี้ก็จะมีการเปลี่ยนแปลง อีกหลายๆอย่างท่านที่เคยทำงาน หรือว่างานประจำอาจจะมีการโยกย้ายไปทำงานอื่นก็ได้ในช่วงนี้ก็ถือว่าชาวราศีมีนจะมีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนจากของเก่าให้มาเป็นของใหม่อีกเช่นเดียวกันบางท่านที่เคยทำงานอยู่ หรือว่าทำงานประจำที่แต่ในช่วงนี้อาจจะต้องไปทำงานเกี่ยวกับ บางท่านนั้นก็ไปทำงานเกี่ยวกับบริการ ในเรื่องของการค้าขายหรือว่าโรงแรมรีสอร์ทหรือเป็นคนขายของต่างๆอาจจะขายดิบขายดีในช่วงนี้อากาศหรือก็ร้อนแต่ท่านต้องใจเย็นๆก็ไว้ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับประเภทที่ประชาสัมพันธ์หรือว่าในด้านของโฆษณาอันนี้ท่านก็ต้องใจเย็นๆก็ไว้จะทำให้งานของท่านนั้นราบรื่นจะทำอะไรก็ดีไปหมดจะเป็นประสบการณ์ที่ดีในช่วงนี้ในเรื่องของ การที่ท่านประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับในเรื่องของการงานไม่ว่าท่านจะเป็นในหน้าหรือว่าจะเป็นการบริการ ในเรื่องการค้าขายก็จะเป็นการดีในช่วงนี้ ท่านซื้อหรือว่าท่านขาย จะเป็นอาชีพดีสำหรับท่าน ก็จะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จท่านอยากขายอะไร หรือบางท่านอยากซื้ออะไรในช่วงนี้ก็จะทำได้ ชาวราศีมีนในช่วงนี้ก็อย่าลืมว่าท่านจะพูดจะคุยอะไรกับลูกค้าก็ต้องทำใจเย็นๆเข้าไว้ ลูกค้าของท่านบางคนนั้นตอนแรกๆก็ดูเหมือนว่าเขาจะไม่สนใจ จะพูดอะไรเขาก็เมินเฉยจะคุยอะไรเขาก็ไม่ค่อยให้ความสนใจเท่าไหร่ไม่ให้ความร่วมมือกับเรา แต่ต่อมาชาวราศีมีนนั้นพูดไปพูดมาเขาก็ ให้ความบริก บริการกับเราหรือ ให้ความ ที่เราทำการค้าขายนั้นเขาก็ให้ความสนใจ รับบริการกับเราโดยดีโดยเฉพาะเราพูดดีๆกับลูกค้าบริการให้กับเขาดีๆเขาก็กลับมาสนใจกับสินสินค้าของเราอีกก็ได้ในช่วงนี้ ในเรื่องของคนรักอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้บางทีบางท่านนั้นอาจจะมีการจู้จี้บางครั้งนั้น ก็จะมีการ เข้าใจผิดกันได้จะพูดจาอะไรกับคนรักในช่วงนี้ต้องคอยระมัดระวังให้ดีบางทีบางครั้งนั้นพูดไปแล้วจะมีการที่เรียกว่าเข้าใจผิดกันได้บางคู่นั้นอาจถึงกับทะเลาะกันหรืออาจจะต้องแยกทางกัน ก็มีในช่วงนี้ สำหรับคนที่ยังเป็นโสดในช่วงนี้ท่านจะเจอเนื้อคู่แต่ก็จะเป็นเนื้อคู่ที่เขามีอายุมากกว่าเราแต่เขาผู้นั้นก็จะเป็นคนดี มีฐานะที่ดีมีความรับผิดชอบ ทุกสิ่งทุกอย่าง เรียกว่า สรุปโดยรวมชาวราศีมีนนั้น ในเรื่องของความรักก็จะไม่มีอุปสรรคอะไร มีเพียงแต่ว่าท่าน จะได้เจอคนที่มีอายุมากกว่าก็เท่านั้นเอง ต่อมาเรามาดูในด้านของการเงินของชาวราศีมีนภายในช่วงนี้ก็ถือว่าท่านจะมีเงินก้อนเข้ามาหาคุณอีกแต่หากบางท่านเคยบอกขายที่ดินหรือว่าขาย ของต่างๆขายบ้านขายรถ ช่วงนั้นท่านขายก็ขายไม่ได้แต่มาในช่วงนี้ท่านอาจจะขายได้หรือขายได้ดีอีกต่างหาก และได้ราคาที่ดีบางท่านก็ขายได้เป็นกอบเป็นกำเป็นเงินเป็นทองเข้ามามากมายการขายของท่านนั้น จะมีความสำเร็จบางท่านนั้นก็ขายได้เป็นหลักแสนหลักล้านก็มีขึ้นอยู่กับสินค้าของท่านในช่วงนี้ชาวราศีมีนนั้นในช่วงนี้การเงินของท่านในช่วงนี้ จะไม่มีปัญหาอะไร ท่านใด ที่ทำอะไรในช่วงนั้นในช่วงนี้ก็จะได้เงินกลับคืนมาถ้าหากว่าท่านเคยไปลงทุนอะไรกับใครไว้ ในช่วงก่อนนั้นและในช่วงนี้ก็จะได้ผลสำเร็จจะได้กำไรในเรื่องการค้าขายอีกต่างหากในช่วงนี้หรือท่านไปทำธุรกิจใหญ่ๆก็ทำได้จะเป็นโอกาสที่ดีของชาวราศีมีนในช่วงนี้ ชาวราศีมีนนั้นจะมีเงินเข้ามาหาท่านอย่างมากมายเรียกว่าในช่วงนี้นั้นในเรื่องของการเงินก็ถือว่า จะอยู่ในเกณฑ์ที่ดี การเงินนั้นเข้ามาหาท่านเรียกว่าเป็นเงินที่ดีทุกบาททุกสตางค์ก็ถือว่ามาจากน้ำพักน้ำแรงของท่านในช่วงนี้จะมีใช้มีสอยไม่ขาดมือ เรามาดูในด้านของโชคลาภของชาวราศีมีนกันบ้าง ว่ามีไหม ถ้าถามว่าจะถูกหวยกันหรือไม่ ก็ขอตอบได้เลยชาวราศีมีนในช่วงนี้ กำลังดวงชะตาเปิดมีเจ้าที่เจ้าทางคอยนำพาและนำวาสนาหนุนส่งจะทำให้บางท่านนั้น จะได้รับเงินรางวัลใหญ่ๆบางท่านนั้นก็อาจจะได้รับรางวัลเรียกว่าสองตัวสามตัว ก็ถือว่าเป็นรางวัลหรือว่าเป็นโชคดีอีกเช่นเดียวกัน ถ้าหากว่าท่านเคยทำบุญไว้มากในช่วงนั้นท่านก็จะได้รับรางวัลใหญ่ๆบางท่านก็ ลืมหูลืมตาได้ในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงชะตาราศีของชาวราศีมีนนั้นกำลังเปิดดวงชะตาของท่าน ก็มีการที่เรียกว่าเข้มแข็งอีกต่างหากในช่วงนี้การทำบุญนั้นก็ เราก็ทำพอ กำลังใจของเราไม่ต้องทำมากทำมายทำแค่เราไม่เดือดร้อนกับตัวเรา ก็ถือว่าดีชาวราศีมีนในช่วงนี้ในด้านของความรักในช่วงนี้คนรักก็ จะมีอารมณ์ที่เรียกว่าร้อน จะมีการหงุดหงิดเอาแต่ใจของเขา จะทำอะไรก็หงุดหงิดพูดนิดพูดหน่อยก็มีอารมณ์ฉุนเฉียวบางคู่ก็ถึงกับมีการหย่าร้างกันก็มีในช่วงนี้แต่บางคู่ก็ปรับความเข้าใจกันได้ก็ถือว่าชาวราศีมีนในช่วงนี้ จะทำอะไรในเรื่องของความรักนั้นต้องคอยระมัดระวังในเรื่องของการพูดการจา อีกเช่นเดียวกัน จะพูดอะไรก็อาจจะมีการจับผิดหรือว่ามีการระแวง อาจจะทำให้ตัวของเรานั้นต้องหงุดหงิดตามไปด้วย ในเรื่องของดวงชะตาราศี ชาวราศีมีนในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้ก็อยู่ในจุดชือยืนที่ดีท่านจะหยิบจับอะไรในช่วงนี้ก็จะเป็นโอกาสที่ดีมากๆในเรื่องการค้าขายถ้าหากว่าท่านใด ชอบลงทุนในด้านการค้าขายก็จะได้เงินเป็นกอบเป็นกำในช่วงนี้ก็ถือว่า เราค้าขายได้ดีถึงจะมีคู่แข่งก็สู้เราไม่ได้เราจะค้าขายดีกว่าก็ถือว่าดวงชะตาคว้าดินเปิดให้ชาวราศีมีนนั้นได้มีโอกาส จับเงินจับทองได้ในช่วงนี้ในเรื่องของการเงินอีกเช่นเดียวกันท่านจะมีรายรับเข้ามาหาท่านอยู่บ่อยครั้งไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นงานอะไรทำอะไรก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความสนับสนุนท่านอีกต่างหากคนรอบข้างก็ให้กำลังใจ จะทำอะไรก็เป็นผลสำเร็จทั้งนั้นในช่วงนี้ ในเรื่องของโชคลาภก็พอมีบ้าง บางท่านหรือว่าบางรายอาจจะได้มรดกตกทอดจากบรรพบุรุษอีกก็ได้ถือว่าเป็นโชคเป็นลาภอีกเช่นเดียวกันบางท่านนั้นก็ได้โชคได้ลาภมาจากพี่น้องได้นำสิ่งของมาให้ก็ถือว่าเป็นดวงของท่านอีกเช่นเดียวกันชาวราศีมีนในช่วงของ เรื่องสุขภาพและพรานามัยในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้ก็ถือว่าในด้านสุขภาพพรานามัยท่านก็มีความแข็งแกร่งและก็มีความพรั่งพร้อมอาจจะมีเจ็บบ้างก็เล็กๆน้อยๆอาจจะติดเชื้อหรือว่าเป็นหวัดอันนี้ก็ถือว่าเป็นของธรรมดา แต่สำหรับท่านที่สูงอายุโรคประจำตัวอันนี้ก็จะมีเกิดขึ้นกับตัวท่านได้ บางทีบางครั้งนั้นโรคเก่าๆอาจจะกำเริบอย่างรุนแรงก็เป็นไปได้สำหรับท่านที่สูงอายุอยู่ในช่วงนี้ในเรื่องของอุบัติเหตุหรือว่าในเรื่องโชคที่ไม่ดีก็ถือว่าเราไม่ประมาทก็จะไม่บังอาจเกิดขึ้นได้แต่ให้ท่านระวังในเรื่องของสัตว์มีพิษอาจจะมีเกิดขึ้นในบ้านของเราอาจจะเป็นพวกตะขาบแมงป่องอันนี้ให้ท่านระวังอาจจะมากัดหรือจะมาต่อยเราก็ได้หรือของที่มีคม เราเคยใช้อยู่ในบ้าน อันนี้ท่านระวังอาจจะบาดเรา หรือว่าจิ้มแทงเราก็เป็นไปได้ ให้ท่านระวังเขาไว้ในเรื่องของอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ ก็ขอให้ชาวราศีมีนทุกท่านที่ฟังคลิปของเราจงมีความสุขและมีความเจริญ ท่านฟังกันแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ฟังกันแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเรามีคลิปใหม่อีก เราก็จะได้มาพบกันอีกเช่นเคย ก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีกันทุกคนครับ สวัสดี